กลางคืนที่เงียบที่สุดในหมู่บ้าน หญิงสาวได้ยินเสียงฝีเท้าในบ้านของตัวเอง เสียงนั้นมาจากห้องของแม่ แต่แม่ของเธอถูกฝังไปแล้วเมื่อ3 วันก่อน ในความมืด ใครกำลังเดินอยู่ในบ้านนั้นกันแน่ และเสียงที่เรียกชื่อเธอเบาๆจากในบ่อ คือเสียงของใครกัน คืนนี้ บางอย่างกำลังกลับมา จากที่ที่ไม่มีใครควรกลับมาได้ กลางคืนในหมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องแข่งกับสายลมที่พัดผ่านทุ่งนา แสงจากตะเกียงน้ำมันหน้าบ้านไม้ส่องแสงริบหรี่ ส่องให้เห็นเงาของหญิงสาวที่นั่งอยู่บนระเบียง เธอชื่อว่า ดาว หญิงสาวชาวบ้านที่กลับมาดูแลแม่ที่ป่วย คืนนี้อากาศเย็นจนขนลุก กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงลอยอบอวลในอากาศ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่างอยู่หลังบ้าน เหมือนมีใครเดินอยู่ในความมืด ดาวหันไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของต้นกล้วยที่โยกไปมา เธอสูดหายใจลึก พยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่ลม แต่แล้วเสียงนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม คราวนี้เป็นเสียงฝีเท้าที่ลากยาวไปตามพื้นไม้ เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ช้าๆภายในบ้าน เธอลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นแรง มือของเธอสั่นขณะถือไฟฉาย เมื่อเธอส่องเข้าไปในห้องของแม่ เตียงว่างเปล่า ผ้าห่มถูกพับเรียบร้อย เหมือนไม่มีใครนอนอยู่ที่นั่น เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีก คราวนี้อยู่ข้างหลังเธอ ดาวหันกลับไปทันที ในความมืดเธอเห็นร่างของแม่ยืนอยู่หน้าประตู แต่แม่ของเธอไม่ขยับ ไม่พูดอะไร เพียงมองเธอด้วยสายตาว่างเปล่า แสงไฟฉายส่องผ่านใบหน้าแม่ เห็นชัดว่าดวงตาทั้งสองข้างเป็นสีดำสนิท ไม่มีแววชีวิตอยู่ในนั้นเลย ดาวก้าวถอยหลัง เท้าของเธอเหยียบอะไรบางอย่างบนพื้น มันเย็นและลื่นเหมือนของเหลว เธอก้มลงดู แล้วเห็นว่าเป็นเลือด เลือดไหลจากใต้ประตูห้องครัว เสียงบางอย่างดังออกมาจากในครัว เหมือนมีใครกำลังหั่นอะไรอยู่ด้วยมีด จังหวะช้าช้าหนักแน่นและต่อเนื่อง ดาวเริ่มร้องเรียกแม่อีกครั้ง แต่ร่างนั้นไม่ตอบ กลับค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปทางประตูครัว กลิ่นคาวเลือดลอยแรงขึ้นทุกวินาที เธอเริ่มได้ยินเสียงหายใจแรงจากในนั้น เหมือนคนหรือบางสิ่งที่หิวโหย ดาวก้าวเข้าใกล้ทีละน้อย มือสั่นเทา แสงไฟฉายส่องไปยังประตูที่ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ ในเงามืด มีบางอย่างยืนอยู่ตรงอ่างล้างจาน เธอเห็นหลังของมันงอค่อม และขยับมีดขึ้นลงอย่างต่อเนื่อง กลิ่นเนื้อสดอบอวลทั่วห้อง เมื่อเธอส่องไฟเข้าใกล้ ร่างนั้นหันกลับมาอย่างรวดเร็ว ใบหน้าที่เธอเห็น คือใบหน้าของแม่ แต่เต็มไปด้วยเลือด และรอยยิ้มที่ไม่มีความเป็นมนุษย์เลย ให้ฉันดำเนินต่อจากตรงนี้ไหม ดาวก้าวถอยหลังทันที หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากกอก มือสั่นจนไฟฉายแทบหลุดจากมือ แสงสว่างนั้นส่องไปมาบนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยเลือด แม่ของเธอยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มแปลกประหลาดยังคงอยู่บนใบหน้า ริมฝีปากแดงเข้มจากเลือด และในมือข้างหนึ่งยังถือมีดอยู่แน่น แม่ ดาวพูดเสียงเบา เสียงของเธอสั่น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่เหมือนเสียงของคนที่กำลังกลืนอะไรอยู่ เธอถอยหลังต่ออีกก้าว แต่พื้นไม้กลับส่งเสียงเอียด แม่ของเธอเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาดำสนิทของแม่จ้องมองเธอราวกับสัตว์ที่กำลังล่าเหยื่อ ดาวหมุนตัวจะวิ่งหนี แต่เสียงฝีเท้าของแม่ดังตามมาติดๆ ฝีเท้าที่หนักช้าแต่แน่นอน เธอวิ่งออกไปทางระเบียงบ้าน ลมหายใจแรงและขาสั่นจนแทบไม่มีแรงก้าว แสงจันทร์ที่ส่องลอดผ่านต้นไม้ข้างบ้านทำให้เธอเห็นเงาร่างของแม่เดินตามมา แต่เงานั้นยาวผิดธรรมชาติ เหมือนมันไม่ใช่ร่างของคนอีกต่อไป ดาววิ่งไปจนถึงบ่อเก่าหลังบ้าน บ่อน้ำที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี ปากบ่อปกคลุมด้วยหญ้าแห้งและเถาวัลย์ ลมพัดผ่านเสียงหวีดหวิวดังขึ้นราวกับเสียงคนร้องไห้ เธอหยุดหอบ มองกลับไปที่บ้าน เงาแม่ไม่เห็นแล้ว ทุกอย่างเงียบสนิทมีเพียงเสียงแมลงกลางคืน ดาวพยายามตั้งสติ มือยังคงสั่น แต่ก่อนที่เธอจะหายใจเต็มปอด เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากในบ่อ เป็นเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ตามด้วยเสียงเหมือนมีคนเอามือเคาะข้างบ่อ ตึก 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 ดาวค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ สายลมเย็นเฉียบพัดผ่าน กลิ่นเน่าโชยออกมาจากข้างในบ่อ เธอส่องไฟฉายลงไป น้ำข้างในขุ่นมัว และมีฟองอากาศลอยขึ้นมาทีละฟอง จากนั้นเธอเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ร่างหนึ่งลอยขึ้นมาช้าๆ ผมยาวดำขลับปกคลุมหน้า ผิวน้ำสะท้อนให้เห็นมือซีดที่พยายามเอื้อมขึ้นมาจับขอบบ่อ ดาวตกใจจนแทบกรีดร้อง แต่เสียงของคนในบ่อพูดขึ้นก่อน เสียงนั้นนุ่มนวล แต่เย็นเยียบราวกับเสียงจากใต้ดิน ดาว มาช่วยแม่หน่อย หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงนั้นเป็นเสียงของแม่จริงๆ แต่แม่ของเธออยู่ในบ้าน แล้วนี่คืออะไรที่อยู่ในบ่อ เธอส่องไฟอีกครั้ง ใบหน้าของแม่ปรากฏขึ้นจากน้ำ ซีดขาวดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า ริมฝีปากสั่น แม่อยู่ที่นี่ ในนี้ ดาวถอยหลัง เธอส่ายหน้า ไม่ แม่อยู่ในบ้าน แต่เสียงตอบกลับดังขึ้นทันที ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่แม่ของลูก คำพูดนั้นทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ ภาพของแม่ที่ถือมีดยิ้มในบ้านแล่นเข้ามาในหัว เธอเริ่มเข้าใจบางอย่าง บางสิ่งที่อยู่ในบ้าน ไม่ใช่คน เธอก้าวถอยออกมา แต่เสียงบางอย่างดังมาจากข้างหลัง เป็นเสียงฝีเท้าที่เธอคุ้นเคยดี เสียงฝีเท้าของแม่ เธอหันกลับไป ร่างของแม่ยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ในมือยังถือมีด รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าที่เลอะเลือด ดาว กลับบ้านเถอะ แม่ทำกับข้าวไว้ให้แล้ว เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเยือกเย็น ดาวไม่ขยับ มือของเธอสั่น น้ำตาเริ่มไหล เสียงจากในบ่อยังคงดังขึ้น หนีไป ลูก หนีออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นสั่นและอ่อนแรงเหมือนกำลังหมดลมหายใจ ร่างของแม่ที่อยู่บนบกเริ่มเดินเข้ามาใกล้ แต่ทุกก้าวที่เธอก้าวมา พื้นดินกลับสั่น เสียงเหมือนกระดูกหักดังขึ้นจากใต้ฝ่าเท้า ร่างนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังค่อมจนคอหัก ตาโตและดำสนิท รอยยิ้มขยายจนถึงแก้ม ดาวหายใจไม่ออก ร่างของเธอสั่นเทา เธอวิ่งหนีสุดแรง ไฟฉายในมือหล่นลงพื้น เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดกิ่งไม้ให้ทางเธอ เธอวิ่งข้ามทุ่งนา เท้าเปล่าเหยียบโคลนและหญ้าแห้ง ข้างหลังยังคงมีเสียงฝีเท้าของบางสิ่งตามมาไม่ห่าง เสียงหายใจแรงและเสียงมีดลากไปกับพื้นดิน เทอามาถึงวัดเก่า วัดที่ร้างมาหลายปี เธอรีบเข้าไปหลบในโบสถ์ กลิ่นฝุ่นและกลิ่นค้างคาวคลุ้งเต็มไปหมด ดาวปิดประตูไม้ไว้แน่น นั่งพิงผนังหายใจหอบ เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เธอภาวนาในใจขอให้ทุกอย่างเป็นเพียงฝัน แต่เสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้าช้าหนักหนัก ตึก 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 เธอกัดริมฝีปาก น้ำตาไหล เสียงนั้นดังต่อเนื่องไม่หยุด เธอเริ่มได้กลิ่นคาวเลือดโชยเข้ามาผ่านรอยแยกของประตู แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง สะท้อนให้เห็นเงาของร่างบางอย่างอยู่นอกโบสถ์สูงผอมและหัวเอียงไปข้างหนึ่ง เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ประตู เธอหลับตาแน่น มือกุมอกแน่น เสียงเคาะเงียบไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วอยู่ใกล้ประตู แล้วเสียงพูดเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ดาว เปิดประตูสิลูก แม่หนาว น้ำตาของเธอไหลออกมาไม่หยุด เธอรู้แล้วว่าแม่ของเธอจากไปตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน วันที่ฝังศพแม่ยังสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกับที่ร่างตรงหน้ากำลังใส่ เธอค่อยๆลุกขึ้น เดินไปที่ประตู มือของเธอสั่นแต่ใจเต็มไปด้วยคำถาม สิ่งที่อยู่ข้างนอกนั้นคืออะไร เธอแตะบานประตูเบาๆ เสียงหายใจนั้นเงียบลง ทุกอย่างนิ่งสนิท จากนั้นมีเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูของเธอ แม่อยู่ข้างในแล้ว บานประตูเปิดออกเอง ลมเย็นพัดเข้ามาแรงจนตะเกียงในโบสถ์ดับ ความมืดปกคลุมทุกอย่าง และในความมืดนั้น ดาวรู้สึกได้ว่ามีมือเย็นจัดสองข้าง แตะที่ไหล่ของเธอจากด้านหลัง เธอไม่ทันหันกลับ มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหู เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน แต่เหมือนเสียงของบางสิ่งที่อยู่ระหว่างคนกับสิ่งอื่น หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครเห็นดาวอีกเลย ในตอนเช้าชาวบ้านที่เดินผ่านวัดเก่า ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงเบาๆมาจากในโบสถ์ เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของดาว และทุกคืน เมื่อจันทร์เต็มดวง แสงจะส่องลงบนบ่อเก่าหลังบ้านของเธอ น้ำในบ่อจะกระเพื่อมเองโดยไม่มีลมพัด พร้อมเสียงเบาๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดว่า กลับบ้านเถอะ ดาว รุ่งเช้าวันต่อมา หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนั้นถูกปกคลุมด้วยหมอกบาง กลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืนลอยอ้อยอิ่งไปทั่ว ผู้คนเริ่มออกมาจากบ้าน บางคนเดินไปที่วัดเก่าซึ่งอยู่สุดทางดิน พระอาทิตย์เพิ่มขึ้น แต่แสงกลับไม่อุ่นเหมือนเช่นเคย ภายในวัดมีเพียงความเงียบ ประตูโบสถ์เปิดแง้มไว้เล็กน้อย และมีรอยเลือดจางๆลากยาวจากทางเข้าไปจนถึงแท่นบูชา ชาวบ้านบางคนเล่าว่า พวกเขาเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาว เดินอยู่รอบๆวัดในคืนที่ผ่านมา แต่เมื่อเข้าไปใกล้ เงานั้นก็หายไปกับสายลม ไม่มีใครพบร่างของดาว มีเพียงผ้าคลุมไหล่ของเธอที่ตกอยู่ข้างบ่อหลังบ้าน ชาวบ้านพากันทำพิธีเรียกวิญญาณ หวังให้เธอกลับมาอย่างสงบ ในคืนนั้น เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาอีกครั้ง เสียงแมลงร้องแผ่วเบา แต่เมื่อใครสักคนเดินผ่านวัดเก่าตอนค่ำ จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเบาๆ คล้ายเสียงดาวที่เคยร้องให้แม่ฟังก่อนนอน และทุกครั้งที่แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างโบสถ์ จะเห็นเงาของหญิงสาวนั่งอยู่ตรงแท่นบูชา ยิ้มบางๆ ถือผ้าคลุมไหล่ไว้แนบอก เหมือนรอใครบางคนกลับบ้าน หมู่บ้านเงียบอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้ดีว่า ดาวยังอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ในโลกของคน แต่ในความทรงจำของราตรีแห่งหมู่บ้าน ที่ไม่มีใครลืมได้เลย